คุณแม่ลูกสองยังสวย ก้อยรัชวิน
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ PRvariety ขอแสดงความยินดีกับคุณก้อยรัชวินและตูนบอดี้สแลมด้วยค่ะ ที่มี baby เพิ่มมาอีกหนึ่งคน และสำหรับฉายานี้นะคะ บอกเลยว่าสมฉายามากๆสำหรับคุณแม่ลูกสองแต่ยังสวยสำหรับคลิปนี้นะคะ PRvariety จะพาไปส่องโปรไฟล์ของแม่ก้อยรัชวินกันค่ะ ก้อยรัชวินนะคะ เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จบการศึกษาจากโรงเรียนราชินีบน และระดับอุดมศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ มีผลงานที่สร้างชื่อเลยนะคะ ก็คือการแสดงภาพยนตร์เรื่องรักสามเศร้า ผลงานทางโฆษณาก็มีเยอะแยะเช่นกันค่ะ เริ่มตั้งแต่โฆษณา Orange โฆษณา U-Star โฆษณา ที โอ ที ทวิตตี้ และก็ยังเคยแสดงมิวสิกวิดีโออีกมากมายหลายเพลงค่ะ หลายคนไม่รู้นะคะ ก้อยรัชวินเนี่ยเคยออกอัลบั้มด้วยค่ะ คืออัลบั้ม School of Luck ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แถมยังเคยได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ในสาขาผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์รักสามเศร้า ต่อด้วยรางวัล M Thai Top Talk About ปี สองพันสิบแปด สาขาบุคคลหญิงที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดด้วยค่ะ ด้านชีวิตส่วนตัวนะคะ เกี่ยวกับหัวใจเนี่ย ก็สมรสกับตูนบอดี้สแลมค่ะ หรืออธิวราคงมาลัย ปัจจุบันนะคะ ทั้งคู่เนี่ยก็มี baby ด้วยกัน สอง คนค่ะ มาเติมเต็มชีวิตครอบครัวให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ หากใครนะคะ อยากไปติดตามก้อยรัชวินกับ baby ของเขาสุดน่ารัก และผลิตภัณฑ์ดีๆของก้อยรัชวิน แอดมินจะทิ้ง ไอ จี ไว้ให้ทางด้านล่าง ตามไปส่องความน่ารักสดใสของครอบครัวนี้กันค่ะ
และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset